ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮู ten บาท ten บาท ten บาท
อุ๊ย ยูฮูยูฮูกะหรี่ปั๊บเจ้าอร่อยแน่นอน
ten บาท ten บาท everything ten บาทกะหรี่ปั๊บพาย ten บาทจ้า
สวัสดีจ้าป้ายูฮูยูฮู
ยูฮูยูฮู กะหรี่ปั๊บหรือว่าพายดีจ้า
วันนี้ฉันเอากะหรี่ปั๊บจ้า
จ้า
เอาสองชิ้น twenty บาทจ้า
จ้า ไส้ไก่นะร้อนๆเลย
จ้าขอบคุณจ้า
ten บาท ten บาทยี่สิบจ้า
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยจากกะหรี่ปั๊บ
แต่ว่าเมื่อกี้ฉันจ่ายแล้วนะจ๊ะก่อนที่ป้าจะหยิบกะหรี่ปั๊บให้ฉันน่ะป้าเนี่ยจำไม่ได้เองหรือเปล่า
เอาเหรอจ๊ะ
ใช่
ป้าขอโทษนะจ๊ะ
จ้าไม่เป็นไรจ้าไปก่อนนะจ๊ะยูฮูยู
ยูฮูยูฮู ten บาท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 
ten บาท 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 ten บาทยูฮูยูฮู เบิ่มเบิ่มเลย อืม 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 อร่อยมาก
ยูฮูยูฮู ten บาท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  เมื่อย
โอ้ยขายอะไรครับป้า
ขายกะหรี่ปั๊บจ้าขายหมดแล้วสิบบาทจ้า
โอ้อ่าสองชิ้นสิบบาทได้เปล่า
โอ้ยอย่าต่อเลยกำไรชิ้นหนึ่งห้าสิบตังค์เองจะเอาเป้ล่า
โอ ก็ฉันมีอยู่สิบบาทเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยสองชิ้นสิบบาทได้ปะ
ชิ้นละสิบบาทจ้ะ
เอ้า
ten บาท
โอ้ อะไรอ่ะ
ten บาท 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 ten บาทกะหรี่ปั๊บจ้า
อืม อืมอร่อยใช้ได้นะ เฮ้ย
อะไรของแกเนี่ยเกะกะ
เฮ้ย โอ้โห เดียบเลยเหรอ
ยูฮูยูฮู ten บาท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 
นี่ป้า เมื่อกี้ป้ายังไม่ให้ของฉันเลย
ให้ไปแล้ว
ให้อะไรไหนหลักฐานไม่เห็นมีเลย
โทษทีจ้ะ
ขอบคุณจ้า
ให้จริง ten บาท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 ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮู รับไหมจ๊ะ everything ten บาทจ้า
สิบบาทหมดเลยเหรอคะ
จ้า
อืมงั้นเอาสองชิ้นค่ะ
จ้ะเอากะหรี่ปั๊บหรือว่าเอาพายดีจ๊ะ
เอาเป็นพายก็ได้ค่ะ
จ้ะสักครู่นะจ๊ะ ได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย ทำไมมันอร่อยแบบนี้อะ แต่ หมดแล้วเหรอเนี่ย กินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ป้ายูฮูอยู่ไหนเนี่ย ป้าจ๊ะ ยูฮูยูฮู ป้า ป้าจ๊ะยูฮูยูฮู
ยูฮูยูฮู ten บาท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  กะหรี่ปั๊บพายจ้า ten บาทจ้า ten บาท
ป้าจ๊ะฉันเอา พายสามชิ้นจ้ะ
จ้ะ
นี่ป้าทำเองหมดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะป้าทำเองใหม่ๆสดๆทุกวันเลยแต่ก่อนอ่ะป้าเป็นแม่บ้านของนายฝรั่งนายฝรั่งเขาสอนป้าทำสูตรพายแล้วก็กะหรี่ปั๊บนี่แหละจ้ะพอนายฝรั่งกลับเมืองนอกไปป้าก็เลยมาทำขายเป็นแม่ค้านี่แหละจ้ะ
งั้นฉันขอชิมหน่อยนะป้า
จ้า
หู อร่อยจริงๆด้วยอะป้า อร่อยสมคำล่ำลือเลย ฉันรู้มาว่าเศรษฐีใจบุญเคยมาซื้อพายป้ากินแล้วเขาติดใจแต่เขาหาป้าไม่เจอน่ะ
ก็เทศกิจไม่ให้ขายแถวเนี้ยจ้ะป้าโดนไล่ป้าก็เลยเดินขายไปเรื่อยๆแหละแต่ป้าก็อยู่แถวนี้นะ เสียดายอะไม่ได้เจอเศรษฐีใจบุญคนนั้นนะจ้ะ
ถึงว่าแหละทำไมเศรษฐีใจบุญเขาถึงหาป้าไม่เจอนี่ป้ารู้ไหมเขาบอกว่าป้าเป็นคนดี อายุก็มากแล้วแถมไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานอีกเขาจะให้ทุนป้าห้าล้านเลยนะแต่ป้าต้องรออยู่ตรงนี้นะป้าห้ามไปไหนถ้าเศรษฐีใจบุญเขาติดต่อมาหนูจะได้พาเขามาถูก
ได้จ้ะป้าก็วนอยู่แค่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกลหรอกจ้ะ
โอเคจ้างั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะแม่หนู
จ้า
ยูฮูยูฮู
ยูหูยูหู
ยูฮูยูฮูยูฮู ten บาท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 
อ้าว
<laughs> ดับไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ป้านี่
พอดีว่าฉันเนี่ยเป็นหลานป้าจ้ะ ป้าแกน่ะไม่สบายฉันก็เลยมาขายแทน
ดีเลยฉันเนี่ยตามหาป้ามาตั้งนาน เดี๋ยวฉันฝากเธออะไปบอกป้าให้หน่อยนะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันจะมารับป้าไปที่ธนาคารแล้วก็จะได้เปิดบัญชีให้ฉันจะฝากเงินไว้ให้ป้าแกห้าล้านบาทเพื่อที่จะเป็นทุนให้ป้าเนี่ยไปหาเปิดร้านใหม่จะได้ไม่ต้องมาเร่ขายแบบนี้แล้ว นี่ค่ะนามบัตรฉัน ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยเหลือเพิ่มเนี่ย ก็สามารถโทรหาฉันได้ที่ตามนามบัตรนี้เลยนะ
งั้นดีเลยค่ะเอาเป็นวันนี้เลยดีไหมคะวันพรุ่งนี้เนี่ยเสียเวลาเดี๋ยวฉันรับแทนป้าเองค่ะ
วันนี้ฉันไม่สะดวกหรอก ฉันติดประชุม
เอาวันนี้แหละคุณก็บอกว่าให้ที่ประชุมเนี่ยเลื่อนไปเขาเป็นลูกน้องคุณไม่ใช่หรอหรือว่าไม่ก็เลื่อนเป็นประชุมวันพรุ่งนี้ก็ได้นะจ๊ะ
วันนี้ฉันไม่ได้ประชุมกับพนักงาน แต่ว่าฉันมีประชุมกับลูกค้ารายใหญ่ คงเลื่อนไม่ได้หรอก
อันที่จริงแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ได้คิดอยากจะบริจาคจริงๆหรอกทำตัวเสแสร้งเป็นคนดีอยากจะเป็นข่าวดังว่าตัวเองเนี่ยบริจาคเงินสุดท้ายก็ไม่ให้เงินไปเปิดร้านคุณนี่เป็นพวกมิตรจริงๆเลย
มิตรงั้นเหรอ ฉันว่าป้ายูฮูมากกว่าหรือเปล่าที่เป็นมิตรอะตอนแรกฉันก็อุตส่าห์เห็นใจอยากจะช่วยเหลือ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันไม่บริจาคอะไรทั้งนั้นแล้ว
Ten บาทยูฮูยูฮู
นี่คุณ
ยูฮูยูฮู
สวย
นี่ไหนบอกว่าเขาเป็นป้าคุณไง แล้วทำไมป้าถึงมาเดินขายแบบนั้นอะคุณนี่มันหลอกลวงจริงๆเลยอะ
ทำไมล่ะคนเขาขายกะหรี่ปั๊บกับพายตั้งเยอะตั้งแยะฉันขายไม่ได้เลยหรือไงฮะเทคนิคการขายก็ไม่เหมือนกันแล้วอีกอย่างนึงนะฉันขายมาตั้งนานแล้ว
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮู
นี่ป้ายูฮูฉันมีอะไรจะมาบอกฉันว่านะถ้าป้าขายตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยมันขายไม่ดีหรอกฉันว่าป้าขยายไปขายละแวกอื่นดีกว่านะจะได้ขายดีด้วยแล้วอย่างหนึ่งตอนเนี้ยเทศกิจอ่ะเขาเพิ่งประกาศบอกว่าถ้าขายที่เนี่ยฝ่าฝืนปรับหนึ่งหมื่นบาทเลยนะป้า
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
ขอบใจนะจ๊ะ
จ้า
ยูฮูยูฮู ยูฮูยูฮู
ป้านี่โง่จริงๆเลย
งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจ
อ่ะโอเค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  ฉันไม่โทรแจ้งละ ถ้าอยากได้เงินมากขนาดนั้นเนี่ย ตามฉันไปที่ออฟฟิศนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาเงินให้เธอเพื่อไปทำทุนหนึ่งแสนบาทละกัน ป้ายูฮูคะเดี๋ยวป้าเนี่ยช่วยไปเป็นพยานให้ฉันหน่อยนะคะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
นี่ คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฉันก็บอกคุณนี่ว่าจะพามาออฟฟิศ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะพามาออฟฟิศไหน นี่ไงออฟฟิศที่ฉันจะพามา ที่เนี่ยแหละเหมาะกับคุณที่สุดละ นั่นไงคุณตำรวจมาพอดีเลย
นี่นี่คุณหลอกฉันเหรอ ฉันไม่ยอมหรอกนะโอ๊ยนี่คุณโอ๊ยโอ๊ยคุณ
ป้ายูฮูครับ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะพาป้าไปเปิดบัญชี แล้วก็จะฝากเงินให้ห้าล้านบาทนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ยูฮูยูฮู โอ้ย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 ได้แล้วเว้ยโอ้ย ได้แล้วได้แล้ว เบลอเลย ไปขายเจ๊บัวดีกว่าเดี๋ยวได้ค่าเหล้าเย็นนี้ น้องบัวคนสวย
เอาพี่อาร์มหู วันนี้ดูดีเลยนะแล้วนี่อะไรอ่ะทำไมใส่หมวกแบบนี้ล่ะจ๊ะพี่อาร์ม
<laughs> พอดีเจอป้าข้างทางใครก็ไม่รู้ป้าข้างทางบอกไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอานี้ไปใส่นะผมก็เลยบอกฮะป้าเอามาใส่ทำไมฮะฮะป้าป้าแล้วเขาไปเลยผมก็เออผมก็เอามาใส่ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อจ้าพี่อาร์มเท่มากเลยจ้าพี่อาร์ม
เกาหลียัง
โอป้ามากเลยจ้า
นี่พี่ได้มาตัวหนึ่งเห็นไหม นี่รู้ไหมเผื่อพี่จะได้มานะพี่ต้องลงไปในน้ำไปงมเผื่อจะงมเจอนะพี่ไปจับพี่ไปเจอปลิงเกาะขาพี่ด้วยอ่ะ
โอ้ <laughs> ให้เท่าไหร่จ๊ะ
เออสำหรับน้องบัวนะร้อยหนึ่งจ้ะ
โอ้โหตั้งหนึ่งร้อยอ่ะพี่อาร์มลดให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
น้องบัว ราคานี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
ไม่รู้แหละฉันให้ห้าสิบเอาไม่เอา
เอา
พี่อาร์มเนี่ย นี่จ้ะห้าสิบ
แต่พรุ่งนี้ต้องให้ฉันราคาดีขึ้นนะ
จ้าเอามาให้บ่อยๆนะ
แล้วจ้ะ ไปกักหนึ่งละ
จ้า อร่อยมาก
วันนี้ฉันจะมาซื้อปลานึ่งหนึ่งตัวเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ฮะ บ้าบอคอแตกเลยฉันรู้นะว่าไอ้อามาขายแกตัวห้าสิบบาทแหมคิดจะมาโกงราคาแล้ว ห้าสิบบาทขายร้อยแปดสิบบ้าบอหรือเปล่ายายบัว
นี่คนทำกับข้าวไม่เป็นแบบแกจะรู้ได้ไงว่าปลาหนึ่งตัวเนี่ยมันต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างมันจะต้องใช้ผักสดกระเทียมพริกค่าแก๊สอีกค่าน้ำอีกค่าฝีมืออร่อยอร่อยแบบฉันอีกจะซื้อไม่ซื้อ
แหมกล้าพูดนะว่าฉันทำอาหารไม่เป็นฉันทำเป็นค่ะอาหารญี่ปุ่นเกาหลีจีนมาม่าไข่ต้มฉันก็ทำเป็นค่ะ
ถ้าแกทำเป็นอะผัวแกจะมาบ่นกับฉันทำไมฮะจะซื้อไหม
ไม่ซื้อ
ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปเกะกะหน้าร้านว้ายว้าย โยนทิ้งเลยดีกว่า
เจ๊บัว อยู่ไหนเนี่ย
เอาคิวซื้อปลาเหรอ
ใช่แต่เจ๊บัวฉันขอซื้อปลาตัวหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยแปดสิบเหมือนเดิมจ้ะ
หุยทำไมแพงจังเลยอ่ะมันก็เหลืออยู่ครึ่งตัวก็ต้องขายฉันห้าสิบบาทสิครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งตัวอะไรของแก
เอ้าก็ดูดิมันเหลืออยู่ครึ่งตัวเนี่ยเจ๊
เฮ้ย ทำไมมันเหลือครึ่งตัวเมื่อกี้ยังมีเต็มตัวอยู่เลยนี่หายไปไหนอะ
ไม่รู้แหละยังไงก็ต้องขายให้ฉันปลาครึ่งตัวเนี่ยเจ๊เอาไปขายคนอื่นเขาก็ไม่ซื้อหรอกขายฉันเนี่ยห้าสิบบาทเอาไหม
เออรอแป๊บนึง หายไปไหนวะเนี่ย
นี่คิวแกเป็นบ้าอะไรของแกวะฮะนั่งยิ้มทำหน้าแป้นแลนอยู่ได้ฉันยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่โชว์ฟันขาวอยู่ได้เอ้า
เฮ้ยก็เพราะอารมณ์ดีเพราะเรื่องแบบนี้ไงล่ะปึ้ง
ปึ้งบ้าปึ้งบออะไรของแกวะ อะไรเนี่ย ทำไมปลามันมีอยู่แค่ครึ่งตัวหรือว่าแกโดนยายบัวหลอกใช่ไหมเดี๋ยวฉันต้องไปจัดการมัน
โอ้ ยจะจินี่พี่อายไม่ได้ลงไม่ได้หลอกอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่าปลาอีกครึ่งตัวเนี่ยอยู่ในตึงตึงท้องของฉันเอง
ว้ายหอมมาก เฮ้ย ลืมล้างเท้าอีกละ
น้ำจิ้ม กินเลย โอ้โห อืม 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 อืม
อย่าบอกนะว่าแกก็เลยกินไปครึ่งหนึ่งไปเลยอะ
ถูกต้อง
เลิศมากน้องสาว
ก็พอดีว่าเจบัวเนี่ยไม่อยู่ร้านหายไปไหนก็ไม่รู้ฉันก็รออยู่ตั้งนานแล้วฉันก็เห็นนะฝาก็เปิดไว้ฉันก็เห็นปลาฉันก็เลยกินเลยแล้วก็ซื้อปลาครึ่งตัวในราคาห้าสิบบาท
คุ้มมากทำไมแกไม่บอกว่าแมวเอาไปเมียวเหงา
อืมแต่พี่ไอทำเหมือนแมวโพง ว้าย ว้าย เจ๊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 บัวมาได้ยังไงเนี่ย
ก็เพราะฉันสงสัยในตัวแกไงฉันถึงได้ตามมาถึงที่นี่แหม คิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าตอนนั้นอะแกอยู่ที่ร้านฉันแค่คนเดียวปลามันจะหายไปไหนก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ
แหมยายบัวแกไม่ต้องพูดเลยนะก็เป็นเพราะแกนั่นแหละฉันรู้นะว่าไอ้อามอ่ะมันขายปลาให้แกตัวละห้าสิบบาทแหมถ้าเป็นขายปลาหนึ่งตัวละร้อยแปดสิบโก่งราคาเป็นแบบเนี้ยชาวบ้านจะสู้ไหวได้ไงฮะฉันก็เลยวางแผนกับน้องสาวฉันแก้เผ็ดคนอย่างแกด้วยวิธีนี้แหละ
เอ้ยไม่ต้องอะไรมากละเฮ้ยฉันอาจจะขายแพงไปจริงๆนั่นแหละ งั้นพรุ่งนี้มาซื้อใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวฉันขายให้ถูกๆเลยเอาไหม
อุ้ย
เอา
จริงเหรอ
จริงสิจะกินไหม
กินกิน เฮ้ยขอบคุณนะเจ๊บัวน่ารักที่สุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันห่อไว้ให้แล้วกันนะ
อืมดีจังเลยจ้ะเจ๊บัวขอบคุณนะ
เอ้ยคิวแกคิดดูสิถ้ามันขายให้เราถูกนะเฮ้ยแบบนี้เราก็
คุ้ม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  ไอกับคิวมาตามสัญญา
จะมาเอาป่า
เหมือนเดิม
มามามา
มามา
มามามา
มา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 
จ้าห่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
ห้าสิบจ้า
อ่าห้าสิบเนาะปิ้ง นี้จ้า จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะคะซี
กินให้อร่อยนะจ้า
อ๋อ ขอบคุณนะจ้า
แน่นอนจ้า
จ้า
ไหนดูดิ
ว้ายว้ายนี่เจ๊บัวทำไมมีแต่ก้างแบบนี้คะเอามาขายแบบนี้ได้ไงฮะ
นี่มันกองกอง
กอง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 
เน่พวกแกสองคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าอยากได้ปลาในราคาถูกๆก็นี่ไงกินก้างปลาไปแรงมาแรงกลับไม่โกงจ้ะแบบเนี้ยคุ้มที่สุดแล้วจ้า
รักเจ๊บัวอุ้ยจะจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยอ่ะ
เอาคืนมาได้ไหมอะ
เออเอาคืนมาได้ไหม
ไม่ได้ห้าสิบบาทเนี่ยได้ก้างไปกินก็ดีแค่ไหนละ
โอ๊ยอย่างน้อยอะแกก็เหลือเนื้อให้เรานิดหนึ่งไม่ได้หรอ
เหลือแต่กากอ่ะ
ไปเกะกะแล้วนะ ไปยืนอยู่ตรงนี้
เอ้
ไป
ยเอาไปให้เหนียวกินก็ได้
คนขี้เอาเปรียบแบบพวกแกต้องเจอคนแบบฉันนี่